โอ้โหนี่ครับ เมืองไทยคือมหาอำนาจด้านการท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง ป๊าดนี่พี่น้องเอ้ยนี่ครับ อันนี้ชาวต่างชาตินะครับ แทบไม่มีคนไทยครับรอบนี้ครับรอบไฟนะครับ แทบไม่มีคนไทยครับ โอ้โหนี่ครับ แต่คนใส่แมสก็คิดว่าจะเป็นคนไทยครับ เอ้า ทำไมฝรั่งก็ใส่แมสเนาะ ฝรั่งก็ใส่แมสครับ อันนี้เป็นพระสงฆ์ครับเป็นพระสงฆ์สาธุครับด้านพ้นเป็นคนจีนพี่น้องหน้าตาเหมือนคนจีนครับ อือหือ ป๊าด โอ้โหพี่น้องเอ้ยตอนนี้บอดัสตื่นเต้นเนาะก็ทั้งดีเจอดีใจกับพี่น้องคนไทยนะครับเพราะว่าการค้าการขายก็จะ ขายดีนะครับ Welcome to Thailand ครับ นี่ฮาวนี่ฮาว โอ้โห อันนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับฟ้านี่ครับพี่น้อง ด้านนี้เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ โอ้โห ฝรั่งทั้งนั้นครับ โอ้โหนี่พี่น้องมาเลยครับกรุ๊ปทัวร์ครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับ ขึ้นมาแล้วครับ ป๊าดิโทษสิครับพี่น้อง ชั้นสองนั่นเทิงก็เต็ม ชั้นหนึ่งก็เต็มครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ ป๊าดนี่ครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้ก็กรุ๊ปทัวร์ครับ Welcome to Thailand ครับ ป๊าดพี่น้องเมื่อนะครับฝรั่งทั้งนั้นครับอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับ นี่คือสนามบินสุวรรณภูมิครับพี่น้องก็ต้องขอกราบทักทายเด้อขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีครับ เอฟ ซี ของบอดันนะครับทั้งคนไทยทั้งคนลาวเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้อง มาย่างชมภาพบรรยากาศนะครับ ช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาเนาะว่าจะมีชาวต่างชาติมาหลายบ่อครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง เพียงแค่เข้ามากะแดงเต็มบอร์ดเลยเนาะนี่ครับ มาจากเซียเหมินครับโตเกียวครับซิดนีย์นิวเดลีครับเวียนนา ฟุกุ โอกะลอนดอนโอซาก้า อินชอนไทเป นิวเดลีเฉิงตูจาการ์ตา พนมเปญโอ้โห เกาชุงครับเซี่ยงไฮ้ซัปโปโรกวางโจวมะนิลา ปาติโทครับพี่น้องมาจากสุบอนเนาะนี่ครับโอ้โห รอบ สิบเจ็ดนาฬิกานี้ ชาวต่างชาติมาเยอะเนาะ อันนี้ก็ เป็นชั้น บี ครับบัดนี้ก็สิพาพี่น้องขึ้นไปที่ชั้นสองครับ โอ้โห ซึ่งคลิปก่อนผมก็ได้พาพี่น้องมาตอน สิบห้านาฬิกาเนาะ รอบนั้นคนก็เยอะครับ แต่รอบนี้มาใหม่ครับพี่น้อง แต่คลิปนี้ใช้มือถือ Samsung เอ ห้าสาม ในการถ่ายทำคลิปนะครับ รอบก่อนก็ใช้กล้อง ดี เจ ไอ เนาะ ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ครับ ป๊าด ด้านนอกก็เต็มครับ โอ้โหนี่พี่น้องไปนะครับ เป็นชาวฝรั่งครับ หลั่งไหลเข้ามาเที่ยวเมืองไทยครับ โอ้โหนี่ครับ อันนี้คือขาเข้านะครับอันนี้เป็นชั้นหนึ่งครับเป็นชั้นหนึ่งเนาะพี่น้องโอ้โห นี่ครับ แต่มองนี้เป็นทางขึ้นชั้นสองครับชั้นสองขาเข้าครับด้านพูนครับ โอ้โห รอบห้าโมงเย็นนี้คนก็เยอะเนาะพี่น้อง เออนี่ครับ ชั้นสองขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห มาเป็นทัวร์พี่น้องนี่ครับอันนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับฟ้านี่ครับพี่น้อง ด้านนี้เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ โอ้โห ฝรั่งทั้งนั้นครับ โอ้โหนี่พี่น้องมาเลยครับกรุ๊ปทัวร์ครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับ ขึ้นมาแล้วครับ ป๊าดิโทษสิครับพี่น้อง ชั้นสองด้านเทิงก็เต็ม ชั้นหนึ่งก็เต็มครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ ป๊าดนี่ครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้ก็กรุ๊ปทัวร์ครับ Welcome to Thailand ครับ ป๊าดพี่น้องเมื่อนะครับฝรั่งทั้งนั้นครับอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับ โอ้โหนี่พี่น้องมาเลยครับ ป๊าดดิโทษดิครับ ป๊าดเงินทั้งนั้นครับ แต่นี่คือชั้นสองครับ ชั้นสองก็เต็มครับ ป๊าดพี่น้องเมื่อนะครับ ยาวหอดพูนครับโอ้โหนี่ครับ นี่พี่น้องด้านเตอร์ด้านเทิงเต็มครับ ชั้นสองก็ขาเข้าครับ ด้านเตอร์ก็ขาเข้าครับพี่น้อง โอ้โห ป้าดีโทษดีครับหลั่งไหลเข้ามาเนาะโอ้โห นี่คือเมืองไทยพี่น้องเมืองแห่งความสุขครับ ด้านนี้ก็เป็นทัวร์ครับ ป้าดีโทษนี่ครับ โอ้โหมาเป็นทัวร์ ด้านเทิงก็เต็มครับ ด้านเตอร์ก็เต็มพี่น้องนี่ครับหลั่งไหลมาดั่งสายน้ำเนาะ ป๊าด นี่ครับ เป็นฝรั่งครับ อือหือ Welcome to Thailand ครับ Welcome to Thailand ครับ มาแล้วก็ขอให้มีความสุขนะครับ ด้านพุ้นเป็นทางออกครับ ไปรอรถแท็กซี่ครับ รถโดยสารสาธารณะครับ ชั้นหนึ่งครับแต่อันนี้เป็นชั้นสองครับ อือหือ ป้าพี่น้องนี่ครับชั้นสองเต็มครับ ชั้นสองประตูห้าครับ ด้านหน้าผมก็เป็นทัวร์เอเจนซี่ครับ ป๊าด ด้านซ้ายมือเป็นขาเข้าเป็นทางออกครับ ป้าตีทัวร์พี่น้องเมื่อนะครับ โอ้โห ยาวหอดปูนครับ ด้านพุ้นเป็นประตูหกครับก็เต็มครับ นี่ครับ หน้าตาและเป็นคนจีนนะครับพี่น้องนะครับเป็นคนจีนครับ หลั่งไหลเข้ามาครับ โอ้โหนี่ครับ เยอะจริงๆครับ เป็นทางเข้าครับอ๋อพี่น้องอันนั้นเป็นทางออกครับเป็นทางออกของขาเข้าครับ ป๊าด เยอะจริงๆครับเยอะจริงๆครับนี่ครับ เอาบัดนี้กับสิพาพี่น้องไปที่ meeting point เนาะ ไปที่ meeting point ครับ โอ้โห เพิ่นก็เอาเงินมาให้คนไทยเนาะพี่น้องเอาเงินมาให้เมืองไทยก็โดยเฉลี่ยนะผมว่าต่อคนนะไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทเนาะ ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เต็มครับพี่น้องนะครับ ปาติโทนี่ครับ โอ้โห หลั่งไหลมาดังสายน้ำครับ อันนี้เป็นประตูสี่ครับ เป็นประตูสี่ อือหือนี่ครับ อันนี้ก็เป็นทัวร์เอเจนซี่ครับ ป๊าด โอ้โห เยอะจริงๆครับพี่น้องไปนะครับ อือหือ ขนข้าวขนของมาเที่ยวเมืองไทยครับ มาแบบนี้คาดว่าต้องอยู่หลายวันนะครับ ต้องอยู่ถึงปีใหม่นะครับ ด้านนี้เป็น meeting point เป็นประตูสามครับพี่น้องด้านนี้ครับ ด้านนี้เป็นประตูสามครับ โอ้โห ป๊าดนี่พี่น้องนะครับ หน้าตา ดูแล้วก็เป็นชาวจีนเนาะเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ หน้าตาคล้ายชาวญี่ปุ่นครับ เอาข้าวเอาของมาเยอะมากครับโอ้โห อ๋อพี่น้องไปนะครับ หอดปูนครับ โอ้โห แดงเต็มบอร์ดครับวันนี้ครับ แดงเต็มบอร์ดครับ ป๊าด หลั่งไหลมาเข้าหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ นี่ครับ เยอะจริงๆวันนี้ครับ อือหือ โอ้โหพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับหลายจริงครับ เอาบัดนี้กับสิพาพี่น้องเข้าไปด้านในเนาะไปที่ประตูสี่ครับ ไปอัปเดตเหตุการณ์อีกรอบเนาะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อือหือนี่ครับพี่น้อง นี่แหละคือเมืองไทยครับเมืองแห่งความสุขใครก็อยากมาครับมาแล้วก็สุขเจอสุขใจเนาะ คนไทยก็จิตใจดีครับ คนไทยก็มีมิตรไมตรีที่ดีครับก็เลยทำให้ชาวต่างชาติชอบมากนะครับ อือหือ ป้าเนี่ยครับพี่น้องเบื้องหน้าตาแล้วคล้ายชาวจีนเนาะนี่ครับ คลิปนี้คล้ายชาวจีนชาวเกาหลีครับ อันนี้เป็นประตูสี่ครับ เป็นประตูสี่ เดี๋ยวขอมามุมนี้เนาะครับมามุมที่เคยมาเนาะ ป้าพี่น้องไปนะครับ
非说非说是
เยอะจริงๆครับ
确实能用，
โอ้โห
你你你
Welcome to Thailand ครับ ด้านทางประตูห้าก็เต็มครับเนี่ยหอดปู้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ <laughs> เป็นชาวฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยครับ มาอีกแล้วครับ อันนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ ป้านี่พี่น้องไปนะครับ คนเข้าคนของมาเยอะมากครับบางคนก็สามสี่เบอร์เนาะกระเป๋านะครับสามสี่ใบนะครับ โอ้โห
在这儿吗？啊，好。对对对对，走走走。
อือหือนี่พี่น้อง หลั่งไหลมาดังสายน้ำเนาะนี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โห ช่วงนี้เมืองไทยก็เปิดฟรีวีซ่าเนาะเพื่อสี่ประเทศนะครับ มีจีนคาซัคสถานไต้หวันหรือว่าไทเปและก็อินเดียครับเป็นสี่ประเทศ ฟรีวีซ่าครับ บอกนัดว่าถ้าฟรีวีซ่าให้คนทั้งโลกนะเมืองไทย แตกแน่นอนครับ โอ้โห เปิดแค่สี่ประเทศก็ยังหลั่งไหลมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ด้านพุ้นเดินแทบไม่ได้ครับ ฝั่งทางประตูห้านะครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้องนี่ครับ อย่างหอดพูนครับ โอ้โหเยอะจริงๆวันนี้ครับ ป้านี่ครับ ออกมาอีกแล้วครับ อือหือ ซึ่งคลิปก่อนผมก็ใช้กล้อง ดี เจ ไอ ถ่ายเนาะ คลิปนั้นภาพอาจจะไม่ชัดครับ ก็เลยกลับมาถ่ายทำใหม่เนาะพี่น้อง แต่คลิปนี้ก็อาจจะลงวันพรุ่งนี้นะครับ ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ก็อาจจะตัดต่อไม่ทันครับ โอ้โห ได้มาแล้วก็ต้องเก็บภาพบรรยากาศฝาก เอฟ ซี เนาะอย่างเต็มที่ครับ ภาพแห่งความภาคภูมิใจครับ ว่าคนไทยเอ้ยว่าชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย อย่างมากมายพี่น้องนะครับมาดังสายน้ำครับหลั่งไหลเข้ามาครับ โอ้โหนี่ครับ เมืองไทยคือมหาอำนาจด้านการท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง ป๊าดดีพี่น้องเอ้ยนี่ครับ อันนี้ชาวต่างชาตินะครับ แทบไม่มีคนไทยครับรอบนี้ครับรอบไฟนะครับรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาครับ แทบไม่มีคนไทยครับ โอ้โหนี่ครับ แต่คนใส่แมสก็คิดว่าจะเป็นคนไทยครับ เอ้า ทำไมฝรั่งก็ใส่แมสเนาะ ฝรั่งก็ใส่แมสครับ อันนี้เป็นพระสงฆ์ครับเป็นพระสงฆ์สาธุครับ เป็นพระสงฆ์ครับ สาธุเด้อครับ นี่ครับด้านพ้นเป็นคนจีนพี่น้องหน้าตาเหมือนคนจีนครับ อือหือ ป๊าด โอ้โหพี่น้องเอ้ยตอนนี้บรรทัดตื่นเต้นเนาะก็ทั้งดีเจอดีใจกับพี่น้องคนไทยนะครับเพราะว่าการค้าการขายก็จะขายดีนะครับ พ่อค้าก็จะมีเงินมีทองนะพี่น้อง การค้าการขายก็จะร่ำรวยนะครับ นี่ครับ ด้านนี้เดินไม่ได้ครับ อ๋อนี่ครับ ขาข้ามไปด้วยชาวต่างชาติอือหือ เยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ปาด ออกมาอีกแล้วครับ อือหือ ปาดีโทนี่พี่น้องนี่ครับ เยอะมากครับ Welcome to Thailand ครับ นี่ฮาวนี่ฮาว โอ้โห แบบนี้ใครจะสู้ไทยไหวพี่น้องเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ ไม่มีชาติใดสู้เมืองไทยได้นะครับ เบอร์หนึ่งของเอเชียคือไทยแลนด์ครับพี่น้อง เบอร์หนึ่งของเอเชียเรื่องการท่องเที่ยวคือไทยแลนด์ครับ โอ้โหนี่ครับ ยาวหอดปูนครับพี่น้อง โอ้โห ชั้นสองนี่ความยาวน่าจะประมาณหนึ่งกิโลครับแต่ก็เต็มพี่น้องเต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับ ขาเข้านี่ครับความยาวน่าจะหนึ่งกิโลนะครับ อ๋อดีครับ โอ้โห แต่ก็มีคนไทยอยู่นะครับฟังเสียงเบาก็คล้ายคนไทยนะครับ แต่ก็ส่วนน้อยครับ แล้วพูดกับเป็นชาวฝรั่งครับเป็นชาวฝรั่ง โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะครับเป็นชาวฝรั่งครับเอาของมาเยอะมากครับ อือหือ อันนี้เป็นชาวจีนฟังเสียงพูดในชาวจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้องมานะครับ ชั้นสองประตูสี่ครับด้านพุ่นเป็นชั้นสองประตูสามครับ อือหือนี่ครับออกมาอีกแล้วครับนี่ครับเป็นชาวฝรั่งพี่น้องนี่ครับเป็นหนุ่มสาวชาวฝรั่งครับ ว้าวเยอะจริงๆครับ หลั่งไหลกันเข้ามาครับ Welcome to Thailand ครับ ออกมาอีกแล้วครับ อือหือครับพี่น้อง โอ้โห เยอะจนบรรยายไม่ถูกพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอให้ภาพเล่าเรื่องนะครับ โอ้โห เอาบัดนี้กาสิพาพี่น้องขึ้นไปชมภาพมุมสูงนะครับขึ้นไปที่ชั้นสามประตูสามเนาะด้านพ้นครับแล้วก็ถ่ายลงมาด้านเตอร์เนาะ หลังจากนั้นก็จะได้กล่าวลาเนาะพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ เอาเข้าของมาเยอะมากครับ ด้านพ้นเป็นชั้นสามประตูสามครับ จะขอพา เอฟ ซี ขึ้นไปชมภาพมุมสูงนะครับ โอ้โห มาเห็นแล้วก็ดีเจอนะพี่น้องดีเจอดีใจครับ ดีเจอกับคนไทยเนาะการค้าการขายก็จะดีนะครับ ด้านนี้เป็นทางขึ้นครับ ชั้นสามครับ อืมนี่ครับ ปาด ก็มีป้าปนเดียวเนาะทั้ง ชาวเอเชียกับชาวยุโรปเนาะ นี่ครับพี่น้องปะปนกันครับ โอ้โหนี่ครับอันนี้ก็เป็นสาวฝรั่งครับ ด้านข้างก็เป็นป้ายซื้อครับเต็มนะครับป้ายซื้อ ของนักท่องเที่ยวครับ อืม เมืองไทยไม่รวยก็ให้มันรู้ไปนะพี่น้อง เมืองไทยไม่รวยก็ให้มันรู้ไปครับ มาเที่ยวแบบนี้ครับ โอ้โหนี่ครับอันนี้ก็เป็น ทางออกสี่ครับอันนี้เป็นภาพมุมสูงครับ ถ่ายจากชั้นสามครับ โอ้โห นี่พี่น้องด้วยนะครับยาวหอดปูนครับ ไปทางประตู ห้าหกเจ็ดแปดครับ โอ้โห นี่ครับ ด้านนี้ครับข้างนะครับ อ๋อนี่ครับพี่น้องหอดพูนครับ <laughs> เต็มนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ เอาบ้านนี้ก็จะไปที่ชั้นสามประตูสามเนาะ ด้านนี้ก็เป็นร้านอาหารครับ อือหือนี่ครับ เพิ่นก็มากินข้าวเนาะ หลังจากเดินทางมาถึงแล้วก็มากินข้าวครับที่ชั้นสามครับ โซนร้านอาหารครับ ข้าวของเยอะมากครับ มาแบบนี้ อยู่หลายเดือนนะครับ มาถึงแล้วครับพี่น้อง ประตูสามครับ ประตูสามชั้นสาม โอ้โหนี่พี่น้องเลยนะครับ ยาวหอดพูนครับป้าดเลยครับ ฟ้าติโทครับ ความยาวน่าจะหนึ่งกิโลเนาะพี่น้องแต่ก็ เต็มไปด้วย ชาวต่างชาตินะครับโอ้โห ฟ้าติโทครับ คนเข้าคนของมาหลายอีหลีเนาะพี่น้อง โอ้โหนี่ครับบางคนก็เอามาสามสี่เบอร์ครับกระเป๋าครับ อือหือ
มันมาถึงเราก็เจ็บ
แต่ฝั่งทางประตูห้าหกเจ็ดนะพี่น้องเต็มนะครับ ทางประตูห้าหกเจ็ดนะครับคนเต็มนะครับ
เก้าหมุนต่อไปเจ็ด
ปาด โอ้โห สุดจะบรรยายครับวันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ <laughs> ข้าวของเยอะมากครับ ปาดติโท ด้านนี้เป็นฝั่ง ด้านขวามือเนาะนี่ครับ ด้านขวามือก็เต็มครับพี่น้องนะครับ โอ้โหนี่ครับ เงินทั้งนั้นครับ เพิ่นกะหอบเงินมาให้คนไทยเนาะ หอบเงินมาให้คนไทยครับ โอ้โหเยอะจริงๆครับวันนี้ครับ เต็มนะครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับมาเที่ยวเมืองไทยครับ เยอะจริงๆครับ วันนี้กลับมาอย่างล้นหลามเนาะนี่ครับ มาแบบมืดฟ้ามัวดินนะครับ อือหือเงินทั้งนั้นครับ เพิ่นก็เอาเงินมาให้คนไทยเนาะ ต่อคนนะไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทนะครับพี่น้อง อือหือนี่ครับ คลิปนี้ผมก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะมาอัปเดตช่วง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ แต่มาแล้วก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยสุดจะบรรยายมากครับ มาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบใดนะครับเพราะว่ามันตื่นเต้นเนาะก็ทั้งดีเจอทั้งดีใจนะครับ อือหือ เยอะมากครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเด้อครับพี่น้องคลิปของโมนัสไม่มีสาระมีแต่ความสวยงามนะครับ เอาพ่อสมินอเจอกันคลิปหน้านะครับสบายดีเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย